ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับวันนี้ก็เอาตัวชิมาโน่ calcutta เบอร์ 200 นะครับหมุนขวามาให้นะลองพิจารณาเลือกชมนะผมต้องห่างกล้องหน่อยนะครับเพราะว่าเข้ามาใกล้ๆกล้องแล้ว โฟกัสมันจะแบบซูมเองแล้วสีมันจะเพี้ยนไปเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็น calcutta 200 นะครับเนี่ยเดี๋ยวผม หมุนให้ดูก่อนเนาะนี่ ขวาเราก็ไม่ถนัดอีกเนาะนี่ครับหมุนลื่นๆครับ calcutta ตัว นี่ครับ แขนมันสั้นผมก็ยิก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  <laughs> นี่ หมุนลื่นดีครับนี่ลื่น เนาะ ความลื่นผ่านแล้วนะต่อไปแขน หมุนลื่นไม่มีเสียงของ แบริ่งนะครับ ดีทุกดอก สับทุกดอกนะครับเชะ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 เพลินเลย นี่ครับทุกดอกตัว เกียร์ซ้ายวิ่งซ้ายสุดขวาสุดนะครับเนี่ย ครับก็สภาพก็ยังเป็นรอกที่ใช้งานอยู่นะครับว่าเป็นการ ริ้วรอยมันเยอะก็เลยเป็นการเอาปัดเงาเอาเนาะมันก็เลยเป็นรอกที่ดูเป็นรอกอาจจะเป็นรอกคัสตอมไป ประมาณนี้ครับปัดอยู่แล้วก็โอเคสวยงามดีครับ อ้าว ตายเลยอย่างนี้ นั่ง รีวิวอยู่ มาซะแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งต่อรีวิวอยู่ จบเลยอย่างนี้ ฝนมามีตัวนี้ครับตัวฝาปิด ฝาปิดตรงนี้ไม่ใช่ของเดิมนะแต่ใช้งานได้นะครับแล้วก็มีตัวฝาครอบ มีรอย บิ่นไปนะครับตรงนี้ ก็ นะที่ คิดว่ารับสภาพได้และสนใจกับราคาที่ตั้งไว้ก็ ทักข้อความกันเข้ามานะครับแต่ตอนนี้จะขอตัวลาไปก่อนเพราะความฝนลงเม็ด เดี๋ยว นี่ครับ เห็นไหมน้ำฝนลงแล้ว ก็อยู่ตั้งนานก็ไม่ตกเนาะเวลามานั่งรีวิวแล้วตกเฉยเลยฝนเนี่ย หมุนลื่นๆครับนี่ นี่ครับ ความลื่นไม่บรรยะบรรยังเหมือนกันใช้งานได้ดีครับ ก็ลองดูครับผม มาแล้วฝนไม่ไหวแล้วครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ